แหมมาพูดถึงเรื่องการดูดวงนะครับ วันนี้รายการจับมาเปลือยก็เลยนี่เลย เชิญคุณหมอดูนะครับ หน้าตาดีเป็นดาวรุ่งในวงการเขาบอกว่าพยากรณ์สอนชีวิตกับหมอศิวทัศน์ดุรงศักดิ์นะครับ หรือว่าหมอท็อปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทั้งสองครับสวัสดีผู้ชมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอุ๊ย ยังเด็กอยู่เลยอ่ะ
ไม่ไปเป็นดาราล่ะหน้าอย่างเงี้ยทำไมฉายงฉายา
เออ
คนอื่นก็จะแบบอุ้ยโชะเจ๊ะโดะเดะ
อ่า
ใช่ท็อปมีฉายาไหมหมอท็อป
อันนี้แบบ
คือไม่จริงๆก็เคยพยายามจะตั้งให้ตัว
เดี๋ยวตั้งให้มาเดี๋ยวหลังรายการเดี๋ยวคิดได้แล้ว
ไม่ เอางั้นเลยนะ
เออเจเขา
เออเออ
เออ
ตั้งชื่อเขายังตั้งเองเลย
ใช่
เออ
ไม่แต่ว่าเนื่องจากว่าด้วยความที่ผมเป็นคนที่ชอบอะไรที่เป็นตัวเองนี่มีความรู้สึกว่าเราอยากเป็นตัวเองมากที่สุดก็เลยดูจากชื่อก็ชื่อเรานี่แหละศิวทัตทัตที่แปลว่าการให้ศิวะก็คือ เทพผู้ประทานมาให้อ่าฮะ
อืม
นามสกุลก็ตรงไปเลยดูลงศักดิ์ท็อปก็พ่อตั้งให้ศิวทัตก็พ่อตั้งให้
ก็ท็อป อืม
อืม
ก็
ไม่ได้เปลี่ยนเหมือนโก้เหรอคะไม่ได้เปลี่ยนเหมือนสุยอะคะ
ไม่จริง
ค่ะนกค่ะ
จริงๆพูด สารภาพเลยนะฮะเหมือนพวกพี่ๆทุกคนเลยเคยเปลี่ยนมาก่อน
อ่าใช่ไหม
เออ
แล้วโอ้โหพุบลงไปเลย
แล้วกลับไปใช้ชื่อเดิม
แล้วก็กลับมาใช้ชื่อเดิมอีกครั้ง
อุ้ยตายแล้วทำไมเหมือนกันเลยอะ
เพราะว่ามีความรู้สึกมันไม่ใช่ตัวเราไงฮะบางทีมีใครเรียกชื่อเราเมื่อก่อนเปลี่ยนจากศิวทัศน์เปลี่ยนเป็นธีรวัตรเขาก็เรียกธีรวัตรเราก็ยังเฉยๆอ้าวเรานี่ว่า
อ่า อืม
จนสุดท้ายก่อนจะบวชพ่อก็เลยขอว่ากลับมาเป็นชื่อเดิมเถอะมีความรู้สึกว่าอยากได้ลูกชายคนเดิมกลับมา
เขาบอกว่าชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้น่ะประเสริฐ
เออได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวถาม
ใช
ที่สุด
ถ้าอย่าง
่
แล้ว
งี้ก็ถามว่าอย่างงี้ท็อปอ่ะก็ไม่ได้สนใจเรื่องศาสตร์เรื่องการเปลี่ยนชื่อละสิคะ
คือจริงๆชื่อนั้นสำคัญชะไหนแต่ถามว่าการเปลี่ยนชื่อดีไหมมันเป็นอย่างนี้ฮะคือในดวงเราเนี่ยสมมุติว่าในช่วงชีวิตเนี้ย
อืม
100% นะฮะดวงเราตก40เราแย่ละ
อืม
แต่เปลี่ยนชื่อมันเพิ่มมาสัก5ขึ้นมา45เราดีขึ้นไหม
อืม
เราก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น
อืม
อืม
พอเราดีขึ้นกำลังใจมันมีกำลังใจมันมีมันก็บวกไปอีก10เพราะมาจากกำลังใจ
อ่า
แล้วทำไมหมอท็อปดูเป็นวิชาการจังเลยอ่ะอย่างคนอื่นเขาหยิบใบไม้หยิบอะไรแล้วก็
ทำไมอ่ะ
เอ
ทายได้หมด
อ เหยียบ
คือเอา
ใย
จริงๆจริงๆ
งี้
แมงมุมเหยียบ
นะ
หมอท็อปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยได้เรียนมาไหม
อะไรอย่างเงี้ย
เรียนฮะผมเรียนโหราศาสตร์ไทยก่อน
คือ อ๋อ
ค่ะ
คือด้วยจากที่ว่าเมื่อก่อนเราไปเที่ยวทักชาวบ้านชาวช่องเขาไปทั่วแล้วมันก็มีเหตุเกิดขึ้นกับเราในทางที่ไม่ดีหลายอย่างเหมือนเราไปยุ่งกับกรรมของคนอื่นอะ
อ๋อ มีเซนส์มามีเซนส์มาไปทักสะออนคนอื่นเขาเนี่ย
มันก็ประมาณนั้นแหละฮะ
อืม
กำลังจะ
คือเจ้ากรรมนายเวรเขากำลังจะมาเอาอีนี่อยู่พอดีดันไปช่วยเขาไง
ก็เหมือนผมจะเอาเรื่องพี่โก้อะ
อ๋อ
แล้วก็มีคนมาบอกว่าพี่โก้ไอ้ท็อปมันกำลังจะมาตีถูกไหม แล้วพี่โก้จะโกรธคนที่มาบอกไหม
ฉันต้องบอกไอ้คนนั้นเลยว่าไอ้ท็อปบอกนะฮะตีท็อป
เออ เออนั่นแหละ
เลิศไหมล่ะ
อืม
แล้วก็บอก
ฉันก็รอด
อืม
อ๋
ลายที่สุด
ใช่ไหมล่ะ
เออ
เลยอ่ะ
ร้ายนะ
<laughs> ล้อเล่นเมา
อเขาเป็นอย่างนี้
ไม่
อ๋อเมื่อก่อนคือเนี่ยเริ่มมาจากท็อปก็คือเริ่มมาจากการทักคนอื่นเริ่มสตาร์ทแบบว่าหลักโห่ราศาสตร์ไทยหลัก
นี่เอง ใช่ ใช
อืม
โหราศาสตร์ไทยนี่คืออะไร เพราะมันมีไทยสากลจีนเหรอหรือว่าไง
ใช่ มันก็มีอย่างโหราศาสตร์เนี่ยเนื่องจากที่ผมเริ่มเรียนโหราศาสตร์เพราะโหราศาสตร์คือแกนของการทายดวงเพราะว่ามันเป็นศาสตร์ที่นานที่สุดเป็นการเก็บสถิติที่เยอะที่สุดแล้วมันเป็นเรื่องของสถิติจริงๆเพราะว่าผมตัวผมเองพอเป็นหมอดูเรียนจบปุ๊บเนี่ยก็ทายเลยไม่ได้เราต้องมาเก็บสถิติของลูกค้าอีกเป็นร้อยร้อยร้อยคน
อืม อืม
โอ
อ
คือเรานั่งแบบ
้
ืมทำต่อยอด
นั่งดูดวง10 บาท 20 บาทเพื่อ มาดูแลกเปลี่ยนความรู้กันอ่ะดวงคุณเป็นยังไงสาวคุณเป็นเอ้าเหรอทำไมไม่เป็นอย่างนี้แล้วเราก็เอาข้อมูลของเขามาบันทึกเก็บไว้
อืม
เลยเราทำให้เรารู้ว่าอ๋อครูบาอาจารย์เขาบันทึกอย่างนี้นี่เองแล้วเราก็เอามาปรับประยุกต์ใช้เป็นแบบของตัวเองมันเลยทำให้เราจริงๆมันหยิบจับอะไรมันก็ทายได้หมดทะเบียนรถบอกนิสัยคนขับคนนั่งด้วยรถคันนี้เป็นยังไงใช้นานไหม
อืม
แม้กระทั่งเลขธนบัตรแบงค์ในกระเป๋าตังค์หยิบมาผมก็ทายได้ว่า
อืมแล้วมีแบบนี้มาจับเวลาเดนแบบ
อ๋อ
ด้วยฮะจับยามได้ด้วย
ว่าที่ก็ จับยามเขาเรียกว่าจับยาม
หมอกิจใช่ไหม หมอกิจ
หลายหลายหลาย
หมอกิจ
ไงที่นาฬิกาเวียนมาแล้วแบบว่าตอนนี้มาหากี่โมงแล้วดูดวงได้จริงเหรอ
หมอ อ่ะ
อันนั้นคือวิธีการหลักๆของการจับยามฮะ
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวสมมติว่าเดินเข้ามาเนี่ยตอบได้เลย
ใช่เพราะสังเกตว่าหมอดูแต่ละคนจะชอบใช้นาฬิกาที่เป็นเข็มเป็นเข็มเป็นเข็มเพราะว่า
ดิจิตอลอ๋อเข็มเป็นเข็ม
เขาบอกว่าจะเอาราศีจักรเนี่ยไปวางไว้ที่เข็มนาฬิกาได้เลย
โอ้โห
เหมือนทางในมาจับยำเป็น
อันนี้เป็นความลับ
ไม่ไม่ไม่เขาบวกเลขกันเนาะ
ไม่ เป็นศาสตร์ฮะเป็นศาสตร์
รู้
อ๋อ
ไม่ใช่เซนส์ฮะเป็นศาสตร์
อยู่แค่นี้ นะฮะ
เออ
อ่าฮะ
ก็มีศาสตร์แบบว่าศาสตร์
แล้วสามกองอันนี้คืออะไรตีแตกเหรอคะหรือยังไงคะ
อืมนะ
อันนี้เป็นไพ่พยากรณ์3สำรับที่ผมใช้ทุกครั้งในการทายดวงชะตาแบบมาตรฐาน
อือฮึ
อันนี้สำรับเดียวกันหมดปะคะหรือว่าแยกกัน
ไม่เหมือนฮะที่สำรับเดียวกันจะมี2สำรับก็คือเป็นไพ่ทาโร่ของอาจารย์คาถา
อ่าฮะ
โอ
อืม
อ่า
จะมี2 สำรับอันเนี้ย
้ คาถาชินบัญชรไง
ใช่
เออ
ซึ่งสำรับเล็กนี่จะเป็น Major Arcana ที่ผมจะใช้ทายแบบ tarot body ก็คือทายเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเราในช่วงระยะ
ทาโร่ที่ปาเส้น
ทาโร่อะไรล่ะ
กองต่อไปค่ะ
ทาโร่ก็เหมือน
ไม่นี่คืออะไรไพ่สามกองนี่คือมีอาจารย์ไทยด้วยไม่
กอง
อะไรนะฮะ
คือไพ่ของอาจารย์คาถาด้วยใช่ไหม
ใช่มีไพ่ของอาจารย์คาถาแล้วก็ไพ่ของอาจารย์สมบูรณ์สุขเป็นไพ่ Oracle ไพ่จุด
อันนี้อะฮะอัน
อ๋อเห
เทียม
นี้ใช่ไหม
รอ
ใช
อ๋อไม่เคยเห็นอันนี้เลย่อ่ะ
เออธรรมดาเราเห็นแต่ไพ่ยิปซีมันไม่หน้าตา
ใช่อันนี้
เออ
แบบเนี้ย
จะเป็น ไพ่ที่บอกเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตประจำวันค่อนข้างลง detail ค่อนข้างละเอียด
เออ
ค่อนข้างลง detail ละเอียดอยู่พอสมควร
เออเออเออ
ครับผม
เออนะ
อ่ะแล้วถ้าสมมติคนจะมาดูเนี่ยจะเริ่มต้นจากดูอะไรก่อนต้องดู
ใช่เพราะว่ามันหลาย
อันดับแร
อะไรกองไหน
ศาสตร์เหลือเกิน
กผมจะผูกดวงก่อน
อืม
ผูกดวงโหราศาสตร์เพื่อตั้งแกนดวงของเขามาก่อนว่าลักษณะนิสัยพื้นฐานคนคนนี้เป็นยังไงอะไรเป็นยังไงเพื่อหาลัคนาราศีเกิดแล้วเราจะรู้ว่าจังหวะปีเนี่ยเป็นยังไง
เนี่ยอย่างเนี้ยที่สาเหตุว่าเชิญหมอดูมารายการเพราะอะไรรู้ป่ะปกติดูสมมติ1,000ใช่ไหมดูรายการฟรีถูกค่ะอ่ะดวงฉันก่อนเลยดวงฉัน
อืม อืม อ๋อฟรี
<laughs> อ่ะอย่างขอ
ฉันบอกไปแล้วว่านั้นปีเกิด
งพี่โก้เนี่ย
ไม่ต้องบอกปีนะเออฉันอายุน้อยอยู่อืม
31 ธันวาคม
เออ
ไม่รู้อายุน้อยไม่รู้แต่ตอนป.4 ป.5 ผมก็รู้จักพี่แล้ว
ว้า
2,500
ดูพี่เขาเล่นละครแล้วใช่ไหมเรื่องอะไรนะเรื่องแรกอ่ะ
ขอหมอนใบนั้น
มันไปนั้น
จำไม่ได้แต่จำได้ว่าเขาร้องเพลงแล้วเราพยายามจะร้องเพลงของเขา
ล่องจืน โอ้ที่เขาประสบความสำเร็จอย่างสิ้นเชิงนั่นเองนะคะ
ใช่พอฉันร้องจบปุ๊บค่ายฉันปิดตัวอย่างถาวร
ค่ายเจ๊งเลยคีตา
อ่ะ
คีตานี่ปั้น
น่ารัก
เธออย่า
นักร้อง
มาก
พูดดังสิฉันจัดรายการที่นี่อยู่
เยอะนะ โอเค
โอเค
อ่ะต่อค่ะ
อ่ะ
โอเคของพี่โก้เนี่ยดวงจะดูแปลกกว่าคนอื่นนิดนึงตรงที่ว่าดาวเสาร์กุมลักษณ์อยู่ในลัคนาราศีกรกฎ มันเป็นคนที่ว่าเสาร์กุมลักษณ์แปลว่าโทษทุกข์แห่งความเหนื่อยและลำบากแต่จริงๆชีวิตเหมือนลำบากแต่ไม่ลำบากเพราะเสามันเสียเท่าที่ดูปีนี้เนี่ยในปีที่ผ่านมานะครับพี่โก้เมื่อช่วงมิถุนายนปี56ถึง57เนี่ยเป็นช่วงเขาเรียกว่าพฤหัสตกวินาศคือดาวอุปถัมภ์ค้ำชูไม่ค่อยได้รับความช่วยเหลือเท่าไหร่ แต่พอเข้ามิถุนา57มาปุ๊บคืนนี้มันรุ่งยาวเลยเพราะว่าดาวพฤหัสย้ายเข้ามาในภพ ของตัวเอง
มาเจอผู้บริหารที่ช่องนี้พอดีเลยอ่ะ
มิถุนายนปีที่
อ๋อ
ใช่ไหม
แล้ว
ที่เธอไปส่องเขาเมื่อกี้ใช่ไหม
เออแผบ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 เลยอ่ะอ่ะต่อ
แล้วก็จะดียาวอย่างนี้ไปอีก1 2 3 4 ปี
เอาอีก โอ้
แล้วเป็นหลังไงคะ4
ยได้ตั้งสิ
ปีแย่เลยเหรอคะ
4 ปีคราวนี้ มาชีวิต
ดวงมันก็มีขึ้นมีลง
มีขึ้นมีลงคือ 4 ปีเนี่ยถ้าสังเกตดูเนี่ยมันจะตรงตามโหราศาสตร์จีนอย่างหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าพยากรณ์หมวกดำก็คือปีชง
อ่า
อือหือ
ชง4ปีชงที4 ปีชงที
ก็สรุปว่าลุ่มๆดอนๆว่าเธอปลอดภัย
ไม่รุ่ม
ไม่
ชงที
ไม่ดอนดี 4 ปี
จะอย่างนี้แต่ว่าดวง
4 ปีชงทีไม่ไหวนะคะไม่เมา
คือดวงพี่โก้เนี่ยจะเหมือนเป็นเหมือนคนลำบากเพราะว่าดาวแห่งความร่ำรวยเราดูทุกคนดูดวงทุกคนจะถามคำหนึ่งว่ารวยไหม อยากรู้ว่ารวยไหมรวยยังไงเราก็มีวิธีดูดาวซึ่งของพี่โก้เนี่ยดาวแห่งความร่ำรวยคือดาวจันทร์
เออ
อยู่ในเป็นมหาจักรอยู่ในการงานบอกจันทร์คือการดูแลเอาใจใส่ถ้าเป็นคนขยันดูแลเอาใจใส่ละเอียดละออกับงานยังไงก็รวยส่วนที่พี่โก้พูดถามผมมาเมื่อกี้ว่า ทำไมต้องดูเรื่องอะไรนะเรื่องเปลือยๆเรื่อง
ท่าเด็ดเหรอ
อะไรอย่างนั้นอะ
เออไม่มีคนบอกว่าหมอท็อปดูได้มันจริงป่ะ
เออ
ดูได้ถามว่า
เดี๋ยวหมายถึงเรื่องเพศสัมพันธ์ใช่ไหม
โอ้ ทอบเดี๋ยวก่อนเพราะอะไรดูอะฮะ
ใช่ใช่
เออแล้วดูยังไง
ดูลักษณะหน้าหรืออะไรฮะ
คืออย่างนี้ต้องอธิบายก่อน
แหมที่อย่างเงี้ยแจ๋เลยนะ
ฉันอยากรู้ว่าเดี๋ยวคนบอกระบุท่าได้เนี่ย
คื ออย่างนี้ต้องอธิบายก่อนว่าทำไมต้องรู้เพราะหมอดูคือเป็นหมอถูกไหมฮะเรื่องความรักความใคร่ความอยากเราก็จะต้องดูเพื่อปรับสองคนว่าคนนี้ชอบแบบนี้คนนี้ชอบแบบนี้ถ้าคุณสองคนเข้ากันไม่ได้ในเรื่องนี้คุณต้องปรับยังไง
อืมดูตัวเองบ้างไหมเรื่องเนี้ย
เดี๋ยวอย่าง ดู
<laughs> อยากรู้
แล้วยังไงล่ะเดี๋ยวตกลงท่าหมูท่าหมาอะไรล่ะ
อย่าง คือของพี่โก้เนี่ย
ขนาดนั้นเลยเหรอลึกขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาจริงๆนะห้ามโกหกนะ
เฮ้ย น่าสนใจเนาะ
เออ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 อ่ะ
เออ
ของพี่โก้เนี่ยดาวเขาบอกดาวตำแหน่งเนี้ยมันตกภพอลิ
คุณ เออ
เพราะอลิมันแปลว่า
โดนข่มขืนเหรอ
ไม่ค่อยชอบ เท่าไหร่
ไม่ค่อยชอบข้างหน้า
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ไม่ค่อยมีความรู้สึกคือถ้า
ความหมายคือ
ว้ายตายแล้วหมดอารมณ์ทางเพศ
พูดถึง ถ้าพูดถึงขนาด เขาบอกว่าดูเผินๆเหมือนไม่เก่งกาจ
โอ
แต่ถ้าได้รับการกระตุ้นขึ้นมาไม่ธรรมดาเหมือนกัน
้ อ๋อก็คืออย่าไปปลุกเสือหลับ
ใช่แต่ว่าพอมันพบอริปุ๊บไม่ค่อยชอบจะมีอะไรตรงนี้สักเท่าไหร่
อย่าบอกว่าตอนนี้เสื่อมแล้ว
อืม
ไม่ถึงกับเสื่อมฮะเพราะอริมันแค่
ก็ใกล้แล้วล่ะเมนโทพอสแล้วล่ะ
เป็นเพราะ
เล็กๆน้อยๆแต่ เขามีดาวเขาอยู่ในเรือนของพฤหัสบดี เพราะงั้นดาวพฤหัสคือปรนนิบัติปลนเปลือชอบให้คนมาปลนเปลือ
อ๋อ
แล้วเขาจ่ายเยอะนี่ฮะเขาจ่ายหนักนี่คะเขาจ่ายหนัก
ก็ที่เขาบอกเขาบอกแล้วว่าเขาซื้อต้อง
ใช
นะคะ
บางครั้ง
่
ชัดเจน
มันอาจจะแปลว่าอยากนอนนิ่งๆก็ได้นะ
ก็ใช่ไงก็นอนนิ่งๆไงเพื่อให้คนมาปลนเปลือ
ขี้เกียจเหรอคะ
โอ๊ยเดี๋ยวก่อนเขาบอกว่าพักแป๊บหนึ่ง
อะไร
เดี๋ยวมาดูต่อ
นี่ยังมีเด็ดอีกกว่านี้อีกนะ
นี่อยากรู้เรื่องนี้ป่ะ
ยังมีเด็ดกว่านี้อีกนะ
นี่เบรกนี้ท่าเลยนะช่วงท่านะพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจอกัน
ตายแล้วน่าสนใจมากค่ะเรื่องนี้